สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เรายังอยู่ที่สวิตเซอร์แลนด์กันนะคะ วันนี้เรามาเที่ยวเมืองลูแซร์นนะคะ ที่ตรงนี้เป็น Hauptbahnhof นะคะ ที่จอดรถเนาะ สถานีรถไฟ และรถบัสนะคะ คนเยอะค่ะทุกคน เดี๋ยวพี่จะพากันเดินออกไปข้างนอกนะคะ เวลาถ่ายจะได้ไม่ติดคนเนาะ ส่วนตรงนี้เป็นท่าเรือนะคะ ท่าเรือเนาะ แต่เรายังไม่ลงเรือนะคะ เราเดินเล่นในเมืองก่อนนะ นี่คนสวยคนนี้นะคะ พาเที่ยววันนี้นะ โน่นตรงนั้นนะคะ โดมนั่นที่เราจะเดินไปนะ ตอนนี้เราก็ เที่ยวรอบเมืองก่อนนะคะ ทุกคนคะเห็นไหมคะข้างบนนู่น มีวังสวยงามอยู่บนเขานะคะ เดี๋ยวพี่จะซูมให้ดูนะ สวยงามจริงๆค่ะ เรามาอยู่บนสะพานที่ยาวที่สุดและสวยที่สุดแล้วนะคะ สำหรับคนเดินนะคะ ดูความยาวค่ะทุกคนสุดลูกหูลูกตาเลยนะคะ เราเดินไปเรื่อยๆกันนะคะ เราเดินมาใกล้โดมที่เราเห็นแล้วนะคะ ที่ยืนตะงาน แต่เรามาถึงตรงนี้แล้วเรามองไม่เห็นนะคะ เพราะบังเนาะ นี่เรามาดูวิวฝั่งนี้ดีกว่านะคะ อ๋อ ตรงนั้นเขามีอะไรกันนะ อ๋อ เป็นที่ขายของที่ระลึกค่ะ สวยงามนะคะ มีธงชาติของสวิสเนาะ แล้วก็มีอีกหลายอย่างนะคะ ตรงนี้ก็น่าจะเป็น กระดิ่งเนาะ สงสัยกระดิ่งที่ใส่ วัวเนาะ ควายอะไรประมาณนี้ละมั้ง เป็นสัญลักษณ์ของเขาเนาะ เราเดินไปเรื่อยๆกันนะคะ สะพานตรงนี้นะคะ เห็นเล่าว่าเคยมีไฟไหม้อยู่ครั้งหนึ่งนะคะ ไหม้หมดเลยนะ ทั้งหมดนี้คือสร้างใหม่นะคะ เหมือนเดิมนะคะ สวยงาม ทุกคนคะ ตรงจั่วตรงนี้นะคะ มันจะเป็นสตอรี่นะคะ เรื่องราวของเมืองที่นี่นะคะ เขาเขียนไว้สุดเลย เห็นไหม โน่นไปถึงโน่นเลยค่ะ ทุกคนคะ เราออกมาจากสะพานสวยแล้วนะคะ เรามาอีกสะพานหนึ่งนะ ตรงนี้เป็นอีกข้างหนึ่งนะคะ มีเด็กๆนักศึกษาเยอะแยะเลย ตรงนี้เป็นมหาลัยนะคะ สวยงามค่ะ น่ารักทั้งนั้นเลยนะคะ พี่จะถ่าย 180 องศาให้ชมนะคะทุกคน เราเดินชมเมืองจนเหนื่อยแล้วนะคะทุกคน วันนี้เราจะนั่งพักตรงนี้เพื่อที่จะชมพระอาทิตย์ตกดินนะคะ นั่งชมลูกเป็ดว่ายน้ำก่อนนะคะ ก่อนที่พระอาทิตย์จะตกดิน สวยงามค่ะ สวยงาม นู่นมี นกอยู่สองตัวค่ะ อยู่สองเสานั่นเลย ตรงกลางเป็นน้ำพุนะคะ ในที่สุดเราก็ได้ชมนะคะ พระอาทิตย์ตกดินแล้วค่ะทุกคนสวยงามมากค่ะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ เจอกันใหม่ค่ะ คลิปหน้าสวัสดีค่ะ